มูลนิธิ why I why ค่ะ เราทำงานเรื่องของการส่งเสริม แล้วก็สนับสนุนเด็กเยาวชนคนรุ่นใหม่ค่ะ ให้ลุกขึ้นมาสร้างการมีส่วนร่วมกับสังคมในแบบของตัวเอง
สวัสดีครับ ผมเยาวชนบ้านสันป่าเหียง ผมมาพร้อมกับเสียงของชาวบ้านเกือบร้อยเสียง
เขาจะลุกขึ้นมามีส่วนร่วมได้เนี่ยเขาก็ต้องรู้ก่อนว่าเขามีสิทธิ์อะไร สิทธิอะไรบ้าง มีความรู้แล้วก็ต้องมีทักษะอะไรบ้าง เราก็จะต้องมีการเตรียมความพร้อมตัวน้องๆกลุ่มเป้าหมายเองเนาะแล้วก็ ผู้แวดล้อมเด็กว่าเราต้องทำงานกับใครยังไงบ้างเนี่ยค่ะ แล้วก็มีเวิร์กช็อป มีกลไกต่างๆที่ช่วย support เขา เช่นระบบการติดตามหนุนเสริม mentor ต่างๆเนี่ยค่ะ ถ้างานกับกทมที่ why I why ทำงานด้วยค่ะสองนโยบายหลักๆค่ะที่เราไปทำงานผลักดันเรื่องนี้เนาะเรื่องนโยบายสิทธิเด็กแล้วก็การปกป้องคุ้มครองเด็กแล้วก็ความปลอดภัยในเด็กอันนี้เป็นหนึ่งนโยบายเนาะอีกนโยบายหนึ่งก็คือการการส่งเสริมการมีส่วนร่วมอย่างมีความหมายก็คือเกิดสภาเมืองคนรุ่นใหม่ของกรุงเทพมหานครพอเราเข้ามาตรงนี้เราสามารถเชื่อมงานของแต่ละสำนักไม่ว่าจะสำนักการศึกษาสำนักวัฒนธรรมสำนักอนามัยสำนักการแพทย์เนี้ยค่ะแล้วก็ขึงภาพแผนงานนโยบายของแต่ละสำนักว่าบทบาทหน้าที่ตาม priority ของแต่ละสำนักนี่มันเกี่ยวข้องกับเรื่องนี้ยังไงอะค่ะเกิดความร่วมมือข้ามสำนักกันแล้วก็การทำให้เกิดระบบคุ้มครองเด็กของกรุงเทพมหานครแล้วก็มีแพลตฟอร์มแพลตฟอร์มที่จะทำให้เกิดระบบร้องเรียนแล้วก็เกิดการช่วยเหลือค่ะ
ภายในปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับ กรุงเทพก็จะทำให้มั่นใจนะครับว่าเด็กทุกคนในกทมจะได้รับการเคารพ ปกป้องคุ้มครอง ส่งเสริมสิทธิเด็ก หนึ่ง ก็คือจะมีคู่มือการจัดการเรียนรู้สิทธิเด็ก เพื่อเป็นแนวทางในการจัดการเรียนการสอนของโรงเรียนสังกัดกทม มีระบบและกลไกที่เอื้อให้บุคลากรสามารถทำหน้าที่ในการปกป้องคุ้มครองส่งเสริมสิทธิเด็กได้ มีระบบและกลไกให้เด็กและเยาวชนเข้ามามีส่วนร่วมอย่างมีความหมายต่อทุกนโยบายและทุกเรื่องที่มีผลกระทบต่อเด็กและเยาวชน
ก็ตั้งแต่ได้รับการสนับสนุนจาก SIDA นะคะ โครงการนี้ค่ะ มุ่งเน้นในเรื่องการส่งเสริมแล้วก็พัฒนาศักยภาพของ ซี เอส โอ ใช่ไหมคะ ก่อนหน้านี้เราทำเท่าที่ เราทำได้ <laughs> มีข้อจำกัดอะไรอย่างเงี้ยค่ะ สิ่งเหล่านี้มันจะเป็น priority ท้ายๆ สิ่งที่เคยมันอาจจะมีประมาณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ อย่างเงี้ยค่ะ พูดได้ตอบได้ แต่ไม่มีเป็นลายลักษณ์อักษร มีนโยบาย เอช อาร์ จากที่ไม่มีเลย <laughs> ตัวระบบการเงิน financial อะที่เคยมีเป็นแค่ระบบอะค่ะ ตอนนี้ก็เป็นเชิงนโยบาย มีความโปร่งใสมากขึ้น ครบและรอบด้านมากขึ้น โครงการนี้เข้ามามันทำให้เราเติมทั้งความรู้ mindset บางอย่างค่ะว่า ทำสิ่งนั้นขาเดียวไม่ได้ มันทำให้เราเติมตัวความรู้กับกลุ่มเป้าหมายเรา เช่น น้องๆที่เราเรียกเขาชื่อเล่นว่าเด็กนักสู้ค่ะ กับ หก ทีมที่เราทำงานอยู่เนี่ย เราก็เติมเนื้อหาเรื่องนี้ให้เขารู้ เราเราก็ต้องรู้ด้วย เขาก็รู้ด้วย พี่เลี้ยงที่เป็นองค์กรก็ต้องรู้ด้วยค่ะ พอเขารู้ เขาสามารถลุกขึ้นมาทำอะไรได้บ้าง ภายใต้องค์ประกอบอะไรแล้วมันมีความเสี่ยงอะไรด้วยไหมที่เรามีเลนส์หลายๆเลนส์เหล่านี้มากขึ้น ทั้งเรามีแล้วก็ตัวน้องๆด้วยค่ะ ความรู้เครื่องมือที่เราได้รับจากโปรแกรม SIDA เนี่ย ก็เป็นเครื่องมือหลักที่ทำให้เราอะเอามาพัฒนาแล้วก็ทำให้เห็นว่าเรามีหลักสูตรอะไรบ้างที่เราจะนำไปปรับใช้ทั้งกับตัวกลุ่มใหม่ที่เป็นเด็กเยาวชนเองเนาะกับคนที่เป็นผู้แวดล้อมเด็กแล้วก็กำลังจะทำงานกับเด็กแล้วให้มีมุมมองและการมีส่วนร่วมอย่างมีความหมายค่ะ